ว่าทัน
พี่
เออว่าไง
ก็ไอเคลียร์เรื่องเมื่อวานน่ะแหละพี่ที่ไอบีมมันไอเนี่ยคุยกับพี่ไว้อะนายบีมมาแล้ว
มันอยู่มันไม่อยู่มึงจะเคลียร์กับมันได้ยังไง
มันนี่ใครที่บอกไม่อยู่
ก็คนที่มีปัญหากับพวกมึงไม่ใช่เหรอเออ มึงจะเคลียร์กันได้ไงในเมื่อมันไม่อยู่ กูถึงได้บอกว่าให้มึงรอไอ้เหี้ย มันไม่อยู่หรอกวันเนี้ยมีอยู่สิบคน
ใช่พี่
เออมึงก็สไนดูสิไอ้เหี้ยปกติก็ทำไม่ใช่เหรอเปิด stream อะสลาดบ้างโมจิใช้บ้างสมองอะ
อันไงปีก็อยู่แล้วนั่นตัวหนึ่งแล้วน่ะ เด็กพี่
แล้วมึงจะมาเคลียร์อะไรกับไอ้ปิ๊กแต่ถ้ามึงจะให้น้องกูก้มอะกูไม่ให้มันก้มอยู่แล้วแต่ถ้ามันแหลมอีกก็กระทืบต่อเลย แก๊งแก๊งพวกมันอะมันอยากให้แตกก็มันก็แหลมก็ให้มันแตกไปดิ กูไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วไอ้เหี้ย
บีมไม่เคลียร์ดิเรื่องเรื่องมึงอะ ที่มึงคุยกับพี่วันอะเคลียร์ดิ
ก็มันเลื้อนมันแหลมมันไม่รู้จุดยืนอะ
มันแหลมก็ตีมันอีกเลยถ้ามันแหลมอะเพราะคนที่ซวยคือไม่ใช่มันคนเดียว
ก็
อีก อีกยี่สิบเก้าคนข้างหลังอะซวยไปพร้อมมัน
ไอเรื่องตีผมผมเข้าใจอยู่พี่แต่ว่ามันผมเล่นไปมันก็ไม่เต็มที่แต่พวกผมมาแซมบ้ามันก็หนีพวกผมอีกอะ ตีตีไปก็เท่านั้นอะพี่
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ถูกถูกไหมพี่แม่งอย่างงี้แม่งแบบอย่างงี้แม่งก็ไม่ยอมอะไม่รู้จักยอมสักทีอะ
อืม
ยอมมั้งนี้สองวันก่อนก่อนก่อนตีอะพวกพี่ เอ็ม บี เค เรียกผมไปก้มกราบผมยังก้มกราบเลยเพื่อแก๊งตัวเองไม่โดนอะ
มันกับมึงไม่เหมือนกันบีม มึงก็รู้
ก็มันไม่รู้จักยอมไงพี่
มึงอย่ามาไปเทียบกับตัวมึงดิ มึงเล่นกับกูมามึงก็รู้เราผ่านอะไรมาบ้างแค่นี้มันจะไปยากอะไร แต่กับน้องๆกูกับแซมบ้ามันไม่ทำมันไม่ใช่ มันไม่ใช่พวกมึง กูมึงมันคนละคนละความหมายกับไอ้พวกนี้ไป
ครับ
เราไม่ได้มีแบบ ปัญญาอ่อนอย่างนั้น กูก้มมาเป็นพันครั้งแล้วไม่เห็นตายกูก็ยังอยู่
ก็จริงพี่พี่กับผมอะ
แต่น้องกูมันทำไม่ได้ไง กูถึงได้บอกมึงไงว่า มันไม่ก้มหรอก และกูไม่บังคับมันก้มด้วยถ้ามันแหลมมึงก็แค่ตีมันแค่นั้นแหละเพราะคนที่ซวยอ่ะคืออีกอีกยี่สิบเก้าคนด้านหลังมัน
ผมถามหน่อยได้ไหมพี่บอล
มึงยังไม่ได้เห็นเลยเนี่ยผลลัพธ์ต่อจากนี้ว่ามันจะทำยังไง ถ้ามันถ้ามันแหลมอีกมึงก็แค่กระทืบมันแต่ว่าถ้ามันไม่แหลมมันก็จบไง และการก้มกับการก้มก้มแล้วไปรับหลังต่อกับการที่ตัวมันทำกระทำเองอะ มันต่างกันยังไงวะ ถูกไหมเบม
ก็ถูก
กูพูดตรงๆนะ ก้มแล้วก็รับหลังมึงต่อนั่งด่ามึงใน ที เอส นั่งพิมพ์ในกลุ่มมันก็เหมือนเดิมเปล่าวะต่อให้มันจะก้มอ่ะคนเหี้ยคนเกลียดมันก็ยังเกลียดเหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนความจริงได้
ต่อให้มันไม่ก้มมันก็เกลียดผมอยู่พี่เชื่อผมดี พี่เชื่อ
นั่นแหละไง
เผื่อๆมันด่าผมอยู่ด้วย
ไม่ไม่มีใครเปลี่ยนความจริงได้กูถึงได้บอก
ก็ใช่ไงก็มันมันเปลี่ยนไม่ได้แต่ผมทำให้มันหมั่นไส้ผมเรื่อยๆได้อะ
แล้วเบมพอแล้วสุดท้าย พอมันคิดว่ามันจะตีอะเดี๋ยวมันก็แหลมเหมือนเดิมไอ้พวกเฮียเนี่ย
เหมือนเดิมอะ
มันมันยอม
ผมให้
รูปเดิมอะพี่
มันยอม
ผม
ลง
มันยอม
ให้อย่างนี้ดีกว่าพวกพวกพี่พวกพี่เคลียร์ใจกับมันเองดีกว่าผมมันไม่อยาก
ลงลงไปแล้วก็ไปฟาร์ม
โอ้ไม่มีอะไรเคลียร์หรอกตอนตอนพวกกูจบอะกูจบอยู่แล้วบอลไอ้พวกเฮียเนี่ย
บังคับมันในแซมบ้า
อืม
พอพอรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมีกำลังเริ่มมีใจจะตีก็แหลม
ไม่พี่ ก่อนก่อนหน้านี้ผมเห็นมันมันเล่าให้พี่ลุงฟังว่าอะไรนะมันมันโดนกระทำก่อนที่งานร้านถูกไหม โอ้ยมันวันนั้นพี่ลุงเห็นหมดแล้วแม่งแม่ง
ผมให้เด็กเคลียร์
เอ้ยบอลอ่ะ
แม่งผม
เองดี
เนี่ยสมมติ
นะลุก
กว่า
อ่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ผมไม่ยุ่งผม
ลุกนั่งกันอ่ะ
ให้ดูเลย
ไม่ยุ่ง
สามสองหนึ่งปุ๊บพอผมได้เจอมันนู่นต่อยกูเลย
แม่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยแม่งมาอย่างเงี้ยแม่งมาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ต่อยเลยอ่ะ เนี่ยมันสมควรปะมารยาทไอ้เหี้ย
ถามมาดิมันทำจริงไหมอ่ะเฮียปิ๊กอะ
ถามว่ามีคนทำแบบมึงแบบนี้เลยมึงไหมบอลไม่มีนะเว้ย
ไม่เรื่องนับไม่เท่าไหร่เรื่องกดร้านเกินอีกอะไรอีกเงี้ยแก๊งอื่นเขา
ไม่มีหรอก
เนี่ยมารยาทไม่มีไอ้เหี้ย
ก็รู้ พวกผมมาจบได้เว้ยพี่แต่แม่งเด็กพี่ไม่จบไงประเด็นอะ ที่มันที่มันตีลูปมาสามสี่รอบจนถึงทุกวันเนี้ย พวกผมไม่ได้แบบอยากเล่าเลยนะเว้ยพวกผมก็เบื่อเหมือนกันไอ้เหี้ยตีสองสามเดือนอะ
กูไม่รู้จะ กูไม่รู้จะช่วยพวกมึงยังไงหรอกนะกูไม่รู้ว่าพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันแต่ว่าในความหมายกูกูบอกมันไปเมื่อวานแล้วกูไม่รู้ว่ามันจะฟังกูแล้วมันจะทำเลิกทำหรือมันจะทำต่อในสภาพที่อ่อนแออยู่แบบนี้ กูก็ให้ข้อคิดไปแล้วไงว่าคนที่เดือดร้อนไม่ใช่แค่หนึ่งคน
ผม
คือยี่สิบเก้าคนทุกครั้งที่โดนตีและแพ้มีคนออกขั้นต่ำหนึ่งถึงสองคน
แล้วไงเพราะเพราะยังไงอ่ะเวลาพี่จบอ่ะพี่จบอยู่แล้วไอ้เหี้ยจบพี่กูเล่นร้านก็เล่นปกติ
ผมแต่ผมว่าแซมแซมบ้าเจนนี้เหมือนเหมือนจะไม่ไว้
แต่
พี่
หน้าพี่นะพี่บอลผมบอกก่อนนะ
ไอ้บีมมึงมึงมึงคุยกับมันดีกว่ากูไม่ได้อยากให้มันไว้หน้ากูหรอกมึงคุยกับมันเองดีกว่าว่ามันได้ก้มให้มึงไหมอันนี้อยู่แล้วแต่ตัวมันนะกูกูจะไม่บังคับแล้วก็ไม่บอกด้วย แล้วแต่แล้วแต่พวกมึงจะคุยกันศักดิ์ศรีพวกมึงเอง
ไอปิงมึงไอปิงไอปิงมึงจะก้มปะรอบสองมึงก้มปะ
มึงคุยกันมึงคุยกันเองดีกว่ามึงคุยกันเองดีกว่า
มึงมึงก้มไปแล้วนี่รอบนึงอ่ะมึงก้มต่อไหม
ก็เคยก้มไปแล้วนี่ครับพี่
ไม่มึงจะก้มต่อไหมอะรอบสองอ่ะมึงก้มไหม
คุยกันเองดีกว่า แล้วแต่มึงเลยปิ๊ก
มึงก้มไหมอ่ะ
มึงทำยังไงก็ได้แล้วแต่มึงเลือกอะ กูสอนมึงไปแล้ว
มึงมึงอยากก้มไหมไอปิงแค่นั้นแหละมึงอยากก้มไหม กูกูคุยกับมึงดีๆเลยอ่ะ ถ้ามึงไม่อยากก้มมึงก็บอกกูว่ามึงไม่อยากก้มแล้วแล้วกูไม่ให้มึงก้มด้วย
ให้น้องมันเลือกเองเลย ไม่ก้มก็ไม่ก้มกลัวอะไร
กูอะคำไหนคำนั้นมึงอยากก้มไหม
<laughs>
งั้นผมก้มคนเดียวได้ไหมครับคนอื่นไม่ต้องก้มอ่ะ
กูกูถามว่ามึงจะก้มหรือไม่ก้มกูไม่ได้ให้มึงมาต่อรอง
อ่าก็ผมจะก้มคนเดียวไงก็พวกคนอื่นก็ไม่ต้องก้มไง
งั้นงั้นมึงไม่ต้องก้มแค่นั้นแหละ จบวเอาอีกสองคนอ่ะอ่ะไอเอาเอาไอ้เหี้ยแพทอ่ะกับไอ้เหี้ยคินอ่ะเอาเอาเอามันออกมาคุยดิ มึงก้มไปแล้วนี่
มันไม่อยู่มันไม่อยู่ มันไม่อยู่หรอก
ไอ้สัตว์เอ้ยงามไส้นัดคุยวันนี้แม่งไม่อยู่
ตอนเย็นมันอยู่เห็นอยู่
ไอคินไม่อยู่ไอคินก็ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยแพทก็ไม่อยู่หรอ
ตอนเย็นเราเห็นอยู่
มีแต่เจอรี่นะไม่มีแพทนะตอนเนี้ยตอนนี้ไม่มีมึงก็ดูในวอลกูเลยเนี่ยมีสิบสองคนเนี่ย
เท่ากัน
ไม่อยู่ไม่อยู่
คือเวลาคือเวลาพวกมึงได้เล่นจบอ่ะพวกกูก็จบเออเล่นร้านปกติเจอหน้ากันก็ไม่ได้ เกลียดที่อะไรขนาดนั้นแต่พอมึงเริ่มมี power เนี่ย power ที่จะตีหรือแบบมีแผนที่จะจะตีกับพวกกูเนี่ยมึงเริ่ม
เอางี้เอางี้
เริ่มอะไรล่ะ
เอางี้ จบเรื่องเอาเอาไอ้คินตัวเดียวพอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคินอ่ะกูกูเห็นมันชอบแอคอ่ะมัน มันน้องอ่ะแต่มันกูเห็นมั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 นเด็กน้อยมันกูเห็นมันเล่เรียกคนอื่นน้อง
ว่าไอ้คินมันไม่มันไม่ก้มหรอก
ลามปามเรียกพี่โปจีน้องอ่ะเล่นเวลาเล่นกันร้านอะกูเห็นมันชอบลามปามกูไม่ชอบอ่ะ
จริงๆนะ
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยคินกูว่าไอ้เหี้ยคินนี่น่าจะก้มไม่เป็นเอาเหี้ยคินตัวเดียวดีกว่ากูเห็นชอบเรียกคนอื่นน้องไอ้สัตว์ตัวเองแบบ เออ
ชอบด่าหน้า
น้ำลายยืดเออ
แต่หน้าตัวเองนี่อย่างเหี้ย
เอาเอาเหี้ยคินดีกว่าเอาเหี้ยคินก้มคนเดียวดีกว่า
จริง
คินไม่อยู่
ตัวเดียวเลย
มึงน่าจะมาผิดเวลาวันพรุ่งนี้แล้วกันถ้ามึงจะคุยกับมัน
พรุ่งนี้มันมันมาแน่ใช่ไหมพี่
มาวันนี้มันพักหนึ่งวัน
บีมเดี๋ยวพรุ่งนี้พานไปแถว
แต่ถ้ามันไม่ก้มกูไม่รู้เลยนะอันนี้พวกมึงเคลียร์กันเองนะ
ไปก้มแถวเขาวิไลเหรอนะ
เปรี้ยวๆเลยเหรอ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ สักสักสามทุ่มไอ้หลังไอ้สามทุ่มสี่ทุ่มก็ได้สี่ทุ่มเดี๋ยวเจอเจอนี่เขาวิไล เขามหาลัยอ่ะ
เขาวิไลเหี้ยอะไรวะ
เขาวิไลไกลลาด
เขาไอ้เขาหลังเขามหาลัยอ่ะพี่มันจะเป็นเนินทั้งเนินแบบบนเขาอ่ะ
ไอ้คินไม่ก้มหรอกกูกล้าเดิมพันเลย ร้อยล้าน เออเดี๋ยวค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้ด้วยพี่หวังโทรมาแล้วกัน
เอาตายเลยเหรอวะบีม
โอ้กดมันตอนมันกดพวกผมมันเอาพวกผมพังเหมือนกัน
โอ้โห
ถึงเวลาแล้วผมยืนได้
อะไรรอบแรกมันอะตีแล้วโดนกูตีแต่ตีมันแพ้เรานะ
เยอะเหมือนกัน
กดพ่อมันเราไม่ได้กดเฮียเลย
ครับ
กูบอกเลยนะกูกูไม่ให้กินก้มหรอกปัญญา
ไปไหนครับ
ขึ้นบ้านใหม่ครับพี่
โอ้ได้ได้ได้ครับบ้านบ้านหลังไหนครับหลังนี้เหรอ
มันอ่ะมันอ่ะมึงฟังนะมันอ่ะเป็นคนตีเราแล้วมันก็แพ้
เอออาดัมปล่อยมันไป
ไม่พี่แต่แต่
กูกล้า กูกล้าลงพนันเลยพันล้านไอ้คินไม่ก้มหรอก
ไม่ขอพูดได้ป่ะพี่ไอเวลาที่มันบอกว่าเรามี power ตอนที่มีแพนจะตีมันอ่ะอันนั้นน่ะที่มี power ก็แค่ตอนที่คุยรี่ไปแล้วเว้ยคือคุยรี่ไปแล้วมันก็ควรแหลมปะวะใครจะโง่ไม่ก้มอ่ะ
ก็เลยแหลม
ก็คุยรี่ไปแล้วไงกูก็แหลมดิเต็มบบอ่ะ
นะผมรู้จุดยืนผมเว้ยคือมันมันเอาง่ายมันโดนสนามมันหลอกหน้ามันก็เลยแพ้มันก็เลยฆ่าผม
มึงฟังกูนะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาเรียกอะไร เรือเรือลำเนี้ยมันจะล่มหรือมันจะไม่ล่มอ่ะมันอยู่ที่พวกมึงเป็นคนเลือกเว้ย ตอนเนี้ยพวกมึงคุมหางเสือนะไม่ใช่กู พวกมึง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 พร้อมหรืออะไรยังไงอ่ะพวกมึงจัดการด้วยตัวเองเลยอีโก้ศักดิ์ศรีทุกคนมันมีเหมือนกันหมด จัดการเอาเอง
พี่รอดูนะต่อพรุ่งนี้ถ้าไอ้กินก้มอ่ะมันก็ควรส้นตีนในร้านอยู่ดีไอ้เหี้ยผมรู้ไอ้เหี้ยคือ คือผมรู้อ่ะผมอยู่พวกมันอ่ะผมก็รู้อ่ะเออ
มันทำอยู่แล้วไม่ไม่มึงมึงฟังนะมันทำอยู่แล้วแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะ
ทำไงก็ก็ก็ไม่ต้องทำไงก็เล่นกันร้านสุดท้ายมันก็มีอาการอยู่ดี
ไม่สมมติถ้าเราไม่ก้มมันจะตีเรื่องอะไรอีกอะเฮียถ้าเราไม่ได้ไปแหลมมันถ้าเราแบบตีมาแล้วเราไม่แหลม
ก็นั่นแหละมึงมึงฟังนะมันก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ก้มก็ไม่เป็นไรไอบีมันก็พูดเนี่ยว่ามันไม่ได้ตีแต่มันบอกว่ามันจะทำให้พวกมึงหมั่นไส้มันอะมันก็แค่จะทำตัวแบบนั้นเนี่ยมันก็พูดก็ออกมาเองเนี่ยมึงไม่ได้ฟังเหรอเมื่อกี้มึงฟังไหมเนี่ย
รู้ฟังก็ก็รู้
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพวกพวกมึงพวกพวกมึงทนทนที่มันทำให้พวกมึงหมั่นไส้ได้อะ มึงก็ไม่ต้องยุ่งอะไรไม่ต้องก้มอะไรเลย
ก็จะมาหลอนนะก็ไอ้สามเรื่องนี่มันล่าสุดนี่คือไม่ใช่เรื่องที่มันซื้อติดสักเรื่องไงนะ
ว่าไงซีเรน
เรื่องที่มันเกี่ยวกับไอ้เรื่องบ้านแล้วก็พี่ลุกยอมเล่นให้ต่อให้มันเรื่องควายควายแค่ไหนเหมือนเรื่อง เอ็ม เค เค ก็ซื้อไม่ติดสักเรื่อง
พี่ถือแต่รถประมูลอ่ะวันนี้คนแก๊งพี่มันมาสิบคนอ่ะมันพักอ่ะเดี๋ยวพี่ถามให้ว่ามีรถอะไรบ้าง
มีแต่ควายอ่ะ
เดี๋ยวถามให้
มันจะเอาบ้านไงพี่
คนมันไม่รู้มีรถอะไรบ้าง เออสู้ๆไม่โง่ก็พอละเดี๋ยวก็ชนะ
เล่นซัมเมอร์มาปีกว่าๆกูไม่เคยเห็นแก๊งไหน
เฮ้ยมีมีรถมีรถให้ดัมเบิลเฮดเลดี้เช่าปะ
มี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 
รถอะไร
ก็สามหมื่นอะดำตัวทองอะตัวทอง
เออใครมีรถรถตั๋วทองรถยอดสามหมื่นมึงเอาไปให้เดมอนเฮดเลดี้เช่าบ้างดิ เอ็ม เค มันปล่อยไปหึมเลยอะ
ทองแก๊ง